สวัสดีค่ะ แอดหวานเองนะคะ episode นี้แอดหวานมีเรื่องตำนานเก้าสกุลค่ะ มาฝากทุกท่านที่สนใจฟังเรื่องนี้กันอยู่นะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่ 45 แล้วค่ะ ใกล้จบเต็มทีแล้วนะคะ เริ่มตอนที่ 45 ก็คือเมื่อจางฉีซานพระเอกค่ะ แล้วก็ฟู่กวานผู้ช่วยนะคะ เดินทางมาตามหาคุณหมอโมเซอร์ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับนางเอกนะคะ ที่หมู่บ้านเหยเซียวเนี่ย พวกเขาทั้งสองก็ไม่ได้รับการต้อนรับจากคนในหมู่บ้านอย่างดีสักเท่าไหร่นัก และไม่ว่าจางฉีซานนั้นจะพยายามถามข้อมูลจากหมอประจำหมู่บ้านอย่างไร เขาก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามและเฉยๆว่าไม่รู้เรื่องเพียงอย่างเดียวเท่านั้น จางฉีซานและฟู่กวานจึงตัดสินใจแอบอยู่ที่เนินเขา ไม่ไกลจากหมู่บ้านนักเพื่อคอยดูสถานการณ์ จนเมื่อเวลากลางคืนมาถึง พวกเขาก็ได้เห็นว่าชาวบ้านรวมถึงโมเซอร์ รีบออกมากินผลไม้ที่ลานกลางหมู่บ้าน อย่างตายอดตายอยาก และหลังจากที่แอบมองคนเหล่านั้นอยู่นาน ในที่สุด จางฉีซานกับฟู่กวานก็เดินลงจากเนินเขา เพื่อไปดูว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไรกันแน่ แต่ทันทีที่พวกเขาทั้งสองไปถึง ชาวบ้านรวมถึงโมเซอร์ ก็พากันวิ่งหนีเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว จางฉีซานและฟู่กวานจึงรีบตามไปอย่างไม่รอช้า และในที่สุดก็ได้พบกับหมอโมเซอร์ที่มีท่าทางหวาดกลัว และไม่อยาก ให้พวกเขาเข้ามาใกล้เธอ โมเซอร์เอาแต่ตะโกนร้องว่า อย่า อย่าเข้ามา อย่า อย่าแตะตัวฉัน ห้ามแตะตัวฉัน ฉันมีโรค ทำให้ฟู่กวานนั้นพยายามพูดกับเธอว่า คุณหมอโม่ คุณหมอโม่ ผมคือผู้ช่วยทหารจาง คุณดูสิ คุณดู โฟเยี่ยก็มาแล้ว พวกเราเป็นห่วงคุณมาก โมเซอร์เงยหน้าขึ้นมองพวกเขาหลังจากที่ได้ยิน จากนั้นเธอก็ถามขึ้นมาด้วยความกังวลใจว่า เออเยี่ยได้มาหรือไม่ ฉันไม่อยากให้เขาเห็นฉันในสภาพแบบนี้ จางฉีซานจึงตอบว่า เออเยี่ยไม่ได้มา เขาอยู่กับชินเยื่อด้วยกัน ทุกคนเป็นห่วงคุณมาก วางใจได้ ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้ว จางฉีซานถามโมเซอร์ว่าเธอนั้นเป็นโรคอะไรกันแน่ ทำให้โมเซอร์พยายามเรียกสติของตัวเองกลับมา แล้วเล่าให้เขาฟังว่า ตอนฉันอยู่ที่ช้างซา ได้รับรายงานที่ส่งมาจากโรงพยาบาล ฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสงสัยมากๆ ดังนั้นฉันจึงอยากมาที่นี่เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าพวกเขาไม่เชื่อฉัน พวกเขากลัวว่าหลังจากที่ฉันกลับไปที่ฉางซา จะต้องเอาสิ่งที่พวกเขาได้รับอาการป่วยที่ประหลาดนี้ไปบอกข่าวกับคนอื่นๆ ดังนั้นพวกเขาจึงแพร่เชื้อโรคนี้ให้กับฉัน แต่ว่าถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ว่าโรคนี้มันคืออะไรกันแน่ ถึงถูกขังไว้อยู่ที่นี่นับวันคนที่ได้รับโรคนี้ยิ่งทวีมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนกลางวันพวกเขาไม่กล้าออกไปไหน มีเพียงแต่ตอนกลางคืนแอบกินผลไม้ จิ้ม กองอยู่ที่นี่ จางฉีซานถามเธอต่อว่า ทำไมชาวบ้านเหล่านั้นใช้ตะเกียงและจุดธูปไว้ตลอดเส้นทางถนนล่ะ โดยที่ฟู่กวานเองก็เสริมว่าใช่แล้ว ทำไมพวกเขาถึงสั่งให้พวกคุณทั้งหมดกินของบรรณาการตลอดล่ะ โมเซอร์ตอบพวกเขาว่า เมื่อก่อนชาวบ้านทั้งหมดหวาดกลัวมาก คือหลังจากนั้นต่อมามีคนที่ดูดวงคนหนึ่ง มีชื่อว่าหมอผีเฉียวมา เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเกิดจากเทพยุดาเฮยเฉียว ลงมาจุติ ดังนั้นจึงบรรณาการคนที่เกิดโรคประหลาดอย่างพวกเราขึ้นมา เมื่อได้ยินคำตอบแบบนั้นจางฉีซานก็พูดขึ้นว่าเกี่ยวข้องกับเฮยเชียวจริงๆด้วย ทำให้โมเซอร์ถามว่าเกิดอะไรขึ้น จางฉีซานตอบเธอว่าผมคิดว่าเฮยเชียวน่าจะมีเล่ห์เพทุบายอะไรกับคนญี่ปุ่น เรื่องนี้ต้องคุยกันยาวเลย พวกเรากลับไปกันก่อนแล้วค่อยคุยกันซึ่งหลังจากที่ออกจากหมู่บ้านเหยเชียวมาแล้ว จางฉีซานก็รีบพาตัวโมเซอร์ไปรักษากับท่านแปดทันที และเมื่อเธอนอนพักผ่อนหลังจากที่ท่านแปดวินิจฉัยเสร็จแล้ว จางฉีซานก็ถามท่านแปดด้วยความสงสัยว่า สรุปแล้วไอ้โรคเนี้ยมันคืออะไร ท่านแปดจึงตอบว่าเป็นปรสิตที่เติบโตมาภายในร่างกายมนุษย์ คุณหมอโม่เองก็พูดแล้วว่าเคยหยิบไปทดลองก็ไม่มีปัญหาอะไร ผมคิดว่าถ้าหากวิจัยไม่ผิดแล้วก็คงจะเป็นปรสิตที่มีพิษชนิดหนึ่งของเหยเซียว ทำให้จางฉีซานพูดขึ้นว่าปรสิตงั้นหรือ ชาวบ้านพวกนั้นบอกกับฉันว่ามีหมอดูคนหนึ่งเคยมา ดังนั้นชาวบ้านจึงถูกติดเชื้อ เป็นเพราะเทพยุดาเหยเชียวลงมาจุติโดยที่ท่านแปดนั้นก็พูดว่าไม่ว่าจะพูดอย่างไร เรื่องนี้ยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับเฮยเชียว แต่ว่าก็ไม่ถูกนะ เฮยเชียวแห่งนี้ห่างกับหมู่บ้าน มีระยะทางไกลมากพอสมควร คนของหมู่บ้านเฮยเชียวที่นี่ทำไมคิดติดกันหนักอีกครั้งหนึ่งทำให้ประชาชนเหล่านี้ถูกพิษเข้าสู่ร่างกาย นี่คิดอยากจะทำอะไรนะ จางฉีซานจึงพูดต่อว่าเบื้องหลังเหยเชียวอาจจะมีคนอื่นอีก แล้วท่านแปดก็พูดขึ้นว่าความหมายของโฝเยี่ยก็คือพวกคนญี่ปุ่นใช่ไหม พวกคนญี่ปุ่นเหล่านี้ไม่ตายไม่พักเลยจริงๆนะ ตั้งแต่มีรถไฟญี่ปุ่นคันนั้นเข้ามาที่เมืองฉางซาเมื่อปีที่แล้ว ก็เกิดเรื่องไม่เคยหยุดเลย จางฉีซานคิดถึงเหตุการณ์ในวันนั้นอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดกับท่านแปดว่าเรื่องนี้มีเรศใน คนญี่ปุ่นใจดำอำมหิตแต่ไหนแต่ไรมา ถึงแม้โม่เซอจะได้รับโรค แต่ก็ไม่ทำให้ถึงแก่ชีวิต สรุปแล้วพวกเขาอยากได้ อะไรจากตัวเธอกันแน่ ท่านแปดจึงพูดว่า สันดานเดิมเปลี่ยนยาก นิสัยของคนญี่ปุ่นอำมหิตต้องมีเจตนาอย่างอื่นแน่นอน โดยที่จางฉีซานก็ถอนหายใจแล้วพูดว่า โรคที่โมเซอร์ได้รับตอนนี้ ถึงแม้จะไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตก็จริง แต่ว่าปรสิตยิ่งโตก็จะยิ่งเยอะ สักวันคงจะโตขึ้นมาบนใบหน้า นายจะให้ผู้หญิงคนหนึ่งทนได้อย่างไรกัน ในเวลาต่อมาท่านแปดก็คิดหาวิธีอะไรบางอย่างออก และได้เสนอกับจางฉีซานว่าต้องใช้หมาของอูเหล่าโกเป็นตัวช่วย ซึ่งหลังจากที่อินชิงยั่วกับเอ้อเย่หงเดินทางตามมาเพื่อเยี่ยมโมเซอร์ จางฉีซานก็ขอให้ทั้งคู่อยู่เป็นเพื่อนคนป่วย แล้วเขากับท่านแปดก็เดินทางออกไปจากบ้าน เนื่องจากไม่กี่วันก่อนนี้ท่านแปดและอูเหล่าโกนั้นมีปากเสียงกันเล็กน้อย จางฉีซานจึงต้องรับหน้าที่ในการออกหน้าเพื่อคุยกับอีกฝ่าย ด้วยการถ่วงเวลาอูเหล่าโก เพื่อขอให้อีกฝ่ายช่วยฝึกสุนัขทหารให้หน่อย จนทำให้ท่านแปดที่รออยู่อีกด้านของบ้านสกุลห้าสามารถหาทางนำหมาตัวหนึ่งออกมาได้ในที่สุด ท่านแปดนำหมามาวางบนโต๊ะแล้วกล่าวให้จางฉีซานกับโม่เซอฟังว่าในร่างกายของหมาตัวเนี้ยมีโก้หวง แล้วไอ้โก้หวงเนี่ยก็เหมาะกับโรคของคุณหมอโม่พอดี ให้ยารักษาที่ตรงกับโรค โมเซอจึงพูดขึ้นว่าโก้หวงหรือ โก้หวงก็คือนิ่วในร่างกายของหมาไม่ใช่หรือ มันสามารถทำยาได้นะ แต่ว่าถอนพิษละก็ทำให้ท่านแปดนั้นพูดขึ้นว่าคุณหมอโม่ คุณวางใจได้เต็มร้อย ขอให้เชื่อผมก็แค่นั้น ก่อนจะหันไปพูดกับจางฉีซานว่าโฝเยี่ย ผมจะบอกคุณนะ หมาตัวนี้สาเหตุที่ผอมกระหร่องแบบนี้นะ ก็เพราะว่าไอ้โก้หวงในร่างกายของมันน่ะทำให้ทรมาน ถ้าหากว่าพวกเราสามารถเอาโก้หวงนี้ออกมาได้ ถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับว่าได้ช่วยชีวิตของมันแล้วล่ะนะ ใช่หรือไม่ โมเซอร์จึงได้พูดต่อว่าฉันเคยทำการผ่าตัดประเภทนี้เยอะมาก เชื่อว่าคงจะหยิบออกมาได้อย่างปลอดภัย โดยที่จางฉีซานนั้นก็พูดว่าแบบนี้ก็ดี ถ้าหากว่าเจ้าหมาตัวนี้เกิดความผิดพลาดอะไรไปแล้วก็ ฉันก็ไม่รู้จริงๆว่าควรจะไปบอกกับเสี่ยวอูอย่างไร และเมื่อด้านของอินชิงยั่วกับเอ้อเย่หง เตรียมอุปกรณ์ผ่าตัดไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โมเซอร์ก็ทำการผ่าตัดโก้หวงออกมาทำตามคำแนะนำของท่านแปดโดยการเอาโก้หวงไปแช่ในอ่างอาบน้ำเพื่อที่เธอจะได้ลงไปนอนรักษา ซึ่งโมเซอร์นั้นก็นอนแช่อยู่ในอ่างครึ่งชั่วยาม โดยมีอินชิงยั่วคอยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิด จนในที่สุดเธอก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตอันหนักอึ้งนี้ไปได้ และเมื่อการรักษาของโมเซอร์สิ้นสุดลง จางฉีซานก็สั่งให้ท่านแปดนำหมาไปคืนกับอูเหล่าโก โดยที่เมื่อท่านแปดนำหมามาถึงบ้านสกุลห้าแล้ว จู่ๆเขาก็บังเอิญพบกับอูเหล่าโกเข้า จนทำให้ท่านแปดรีบกล่าวด้วยความตกใจว่า ผมว่าเหล่าโก คุณทำให้ผมตกใจนะ คุณเป็นคนเลี้ยงหมา ทำไมเหมือนกับเลี้ยงแมวเลย เดินไม่มีเสียงล่ะ อีกอย่างประตูใหญ่ตั้งไว้ไม่ให้ไปไหน ทำไมนายเดินเข้ามาประตูหลังล่ะ เหล่าโกนั้นไม่ได้ให้คำตอบอะไรกับท่านแปดเลย แต่เขากลับนั่งลงต่อหน้าหมาน้อยแล้วพูดอย่างอ่อนโยนว่า เจ้าหมา ประตูใหญ่อะเรามีนะ เราแกไม่เดิน ทำไมแกถึงต้องมาเดินทางนี้ล่ะ จำหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ไอ้หัวขโมยมันมาขโมยแกไปได้ แกรู้ไหมว่าหลังจากที่ไปแล้ว ฉันเป็นห่วงแกมากแค่ไหน ท่านแปดจึงพูดขึ้นมาว่า ใช่ ใครคนนั้นเลวขนาดนี้ หมาตัวหนึ่งน่ารักจะตาย ยังขโมยไปได้ใช่หรือไม่ เลวมาก อูเหล่าโกไม่สนใจคำพูดของชายตรงหน้า เขาพูดคุยกับหมาของตัวเองต่อว่า ผอมแล้ว แกดูตัวแกสิ ไอ้หัวขโมยไม่ได้ปฏิบัติแกให้ดีเลย ใช่หรือไม่ แกวางใจได้ แค่เนี้ยฉันจะจำไว้ในใจ สักวันหนึ่งฉันจะต้องไม่ปล่อยไอ้คนเลวนี้ไว้แน่ๆ ท่านแปดที่ได้ยินแบบนั้นก็กล่าวขึ้นอย่างรีบร้อนว่า คนที่ขโมยหมาน่ะไม่มีความเป็นคนเลยจริงๆ เหล่าอูคุณปลอบใจหมาของคุณดีๆนะ ผมมีธุระขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วทำท่านะคะ ท่าทางที่จะหนีออกไปค่ะ แต่ยังไม่ทันที่ท่านแปดจะได้เดินออกไปนะคะ อูเหล่าโกก็เรียกท่านแปดไว้แล้วแกล้งพูดคุยกับอีกฝ่ายต่อ อูเหล่าโกรู้อยู่แก่ใจแล้วว่า ท่านแปดต้องเป็นคนขโมยหมาของเขาไป เขาพยายามพูดกับ ฉีเถียจุ้ยเนี่ยแหละนะคะให้จนมุมค่ะแต่ว่าท่านแปดหรือว่าฉีเถียจุ้ยนั้นก็ยังลังเลนะคะเช้ใช้ไปเรื่อยๆทำให้ในที่สุดอูเหล่าโกต้องบอกกับอีกฝ่ายด้วยว่าแบบรู้ทันกันนะคะว่าการแสดงละครของคุณเนี่ยยิ่งนับวันยิ่งดีนะร้องต่อไปแบบนี้อีกคุณใกล้จะนำเอ้อเยี่ยแล้วซึ่งเมื่อท่านแปดได้ยินเช่นนั้นถึงแม้ว่าเขาจะแอบเช้ใช้ต่อไปเล็กน้อยแต่สุดท้ายเขาก็ยอมรับ กับอูเหล่าโกแต่โดยดีว่าตนน่ะเป็นคนนำหมาไปเองท่านแปดก็เล่าให้อูเหล่าโกฟังว่าเขานำหมาของอีกฝ่ายไปผ่าตัดเพื่อเอานิ่วที่อยู่ในตัวมันออกมารักษาโมเซอร์ถ้าหากว่าไม่ใช่เขาเอาไอ้โก้หวงในท้องของหมาออกเนี่ยตอนนี้อันตรายนั้นจะเกิดขึ้นในชั่วพริบตาเดียวกับมันแล้วนะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการนำหมาไปคืนอูเหล่าโกแล้วท่านแปดก็รีบกลับไปหาจางฉีซานที่คฤหาสน์เพื่อบอกกับอีกฝ่ายว่าตนนั้นพบเบาะแสของอุกาบาตทองแดงชิ้นที่3แล้วจางฉีซานจึงถามท่านแปดว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ท่านแปดก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรนะคะ พร้อมกล่าวต่ออีกว่าถึงแม้พูดว่าพวกเรายังไม่ทราบตำแหน่งที่แน่นอนแต่ว่าโชคดีที่คุณหมอโม่เอาตัวเสี่ยงเข้าอันตรายจึงนำเอาข้อมูลกลับมาได้ผมก็ว่าตัวอักษรในเอกสารราชการฉบับนี้มันคุ้นตามากขนาดนี้เลยเมื่อคืนเนี่ยผมตรวจสอบดูครู่หนึ่งเป็นภาษาเฉียวโบราณจางฉีซานจึงได้พูดว่าแสดงว่าอุกาบาตทองแดงชิ้นที่3นี้อยู่ที่หมู่บ้านเหยเฉียวอีกทั้งคนญี่ปุ่นช่วงนี้ยังเคลื่อนไหวใกล้ๆที่เหยเฉียวอีกพิษที่โมเซอร์ถูกก็มาจากที่เหยเฉียวแน่นอนว่าเป้าหมายของคนญี่ปุ่นพุ่งไปที่อุกาบาตทองแดงชิ้นที่3ท่านแปดจึงถามกับเขาว่าความหมายของท่านก็คือ โดยที่จางฉีซานนั้นก็ตอบด้วยความมั่นใจทันทีว่าขบวนรถไฟทหารเลขที่076จบตอนที่45แล้วนะคะแอดวานขอให้ทุกท่านมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะและเดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่46นะคะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ